สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เป็นจังไดค่ะท่านผู้ชม
ครับ <laughs>
ค่ะถือกันบ่ค่ะ อาจารย์เพิ่นกะ แตกสามโตเพิ่นเด้อค่ะ อาจารย์โคราชค่ะ
ครับ
เอฟ ซี ว่าก็บ่เห็นคลิปนี้น้ำเชีย ลงแต่ต่องวดค่ะ บรรลุนสิมาย้ำให้อยู่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะ แตกสามตัวตรงเลยดิค่ะท่านผู้ชม ค่ะเมื่อวานกะ เขาหลายสำนักเนาะค่ะ
ครับ
คลิปนี้ น้ำเชี่ยกะ สิมาเล่าความฝันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ขึ้นต่องวดเลยเนาะ
อืม
ขึ้นต่องวด
ตอนนั้นก็ต้องงวดเนาะเถาะ
ครับ
ค่ะ ฝันดีดีค่ะท่านผู้ชม ฝันดีบ่ ฟังซอยกันเด้อค่ะ เรากับแปลซอยน้ำเชี่ยในเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอฟ ซี ว่าน้ำเชี่ย ฝันแต่ต่องวดกับ
อ่านก้อนเลขออก
เออพ่อเด้อ
ครับ
<laughs> ค่ะท่านผู้ชมแม่นอยู่ ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิเว้าความฝันให้ฟังเด้อค่ะเมื่อคืนนี้
ครับ
ฝัน แล้วก็ตีซอยน้ำเชี่ยนี่เด้อค่ะ ฝันจังซี่เด้อค่ะท่านผู้ชม เอ่อ ฝันว่า ไปเฮ็ดเรือนใหม่ รู้สึกว่าสิไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพ
ครับ
บ่แม่นอยู่เลาะนี่ บัดนี้ หลังงามงามสองชั้นค่ะ สิมีหมู่น้ำเชียไปอีกก็ลูกพี่ลูกน้องน้ำเชียเพิ่นก็เฮ็ดคือกัน แต่ว่า เรือนเพิ่นมีสระว่ายน้ำเทิงเทิงข้างล่างเทิงข้างบน
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเรือนน้ำเชียบ่มี เอ่อบัดนี้เรือนน้ำเชียพันสะอาด เรือนเพิ่นพันสกปรกค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็สิเว้าไปเนาะเพราะว่า น้ำเชียไปกวดเรือนให้เพิ่น ค่ะ
กวดอีกเงี้ยอีกแล้ว
กวดเรือนอีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอ่อ เอ้าลืมลงมันว่าไปกวดเรือน ลืมลงตัวละเฒ่า
อืม
เดี๋ยวค่อยเขียนลงก็ได้เนาะ
อ่า
ค่ะ
ตัวเก่าแม่นบ่
แม่นหนึ่งสี่เก้ากวดเรือน
หนึ่งสี่เก้า ฝันเห็นไม้กวาด
ค่ะ ไปกวด ไปกวดเรือนให้หมู่วันเรือนเจ้าของก็สะอาดแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บัดนี้ข้าแต่กวดเรือนอยู่ เอ่อเก้ามาเชียร์ดิบัดนี้ อันเอื้อยอ้ายเพิ่นใช้ ใช้ไปอิหยังน้ำเชียก็บ่รู้ดอกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ น้ำเชียก็ข้าแต่ไปชมเชยเรือนหมู่ บัดนี้ ก็มาเชียร์ไป ไปนี่เพิ่นเลยเกิดอุบัติเหตุเด้อค่ะท่านผู้ชม บัดนี้มันจะมีคนแล่นมาบอก บัดกับอันหมอเพิ่นโทรมา
เป็นหยัง
เพิ่นเสียชีวิตค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็มาเชียร์
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืน ไปก็บ่ได้อึ้งขาน้ำเชียอ่อนไปหมดค่ะท่านผู้ชม
ฝันร้ายกลายเป็นดีดิ
อืมเคยเคยเคยฝันแบบนี้เนาะเฒ่าที่ว่าอัน อันว่าแต่ฝันว่าผู้ใดเสียชีวิตเนี่ยมันมักสิเลขเข้าพ่อก็คือกันเนาะ
แม่น
ค่ะพ่อก็คือกันแล้วก็หลายคนอยู่นำเชียฝันอยู่ข้างเรือนนำอีแม่คือกันค่ะ เพิ่นนำเชียก็ว่าซอยแหน่คุณหมอซอยแหน่ เพิ่นก็เว้าอยู่ในโทรศัพท์ว่าซอยบ่ได้แล้ว เขาไปแล้วบัดนำเชียก็ไปบ่ได้เลยค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ แขนขานี่แข็งไปหมดอึ้งไปหมดแบบมันตกใจน่ะไปไวคักอีหลีเพราะว่าถ้าน้ำเชียบ่คาแต่ไปกวดเรือนหมู่นั่นก็สิบอกเพิ่นอยู่ปกตินี่น้ำเชียในชีวิตจริงนี่สิบ่เคยให้ไปไสค่ะ
ครับ
สิอยู่แต่ กันสองคนนี่ค่ะไปก็คือไปนำกันจั่งซี้
ครับ
บัดพอแยกตัวออกไปไปก็บ่บอกน้ำเชียค่ะท่านผู้ชม ค่ะ บัดนี้เพิ่นก็เสียชีวิต บัดนี้ น้ำเชียก็ถามหมู่หมู่ไปเพิ่นก็ ก็แข็งพุ่นเดะน้ำเชียว่าซั่นเดะ
ครับ
หมู่เพิ่นไปมาเบิ่ง ไปเบิ่งมาค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่ว่าฝันนี่ก็ดีเนาะค่ะ บัดนี้คืนเดียวกันนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมฝันเป็นเรื่องราวมากเลย คันซ้ำน้ำเชียจำได้สิเว้าให้ฟังเนาะ
ครับ
คันจำบ่ได้ก็สิบ่เล่าแน่เนาะ
แม่นรู้สึกว่าสิจำแม่นเลยติเมื่อคืนนี่ครับ
อืม จำแม่นเลยค่ะ ก็เรื่องราวเดียวกันที่บัดนี้ หลังจากเพิ่นเสียชีวิตแล้วบัดนี้จั่งใดคืนมาบัดนี้พาน้ำเชียไปหากบดิบัดนี้
ครับ
ไปหากบขี่โมไซค์ไป ได้กบเต็มของค่ะท่านผู้ชมเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่กบเมียตัวใหญ่หลายตัวนับบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมมันอยู่ในของ
ครับ
บัดนี้ปลานิ่นปลานิ่นติดตรงค่ะท่านผู้ชม ปลานิ่นติดตรง ค่ะก็มาเชียก็เอามือหอบหอบเอาใส่ผสมกันกับกบค่ะท่านผู้ชม
ใจในของ
ในของ
ครับ
ค่ะ เป็นจั่งใด๋ค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะเดี๋ยวน้ำเชียสิให้เบิ่งแนวทางเด้อค่ะไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ
ครับ ครับผมอืม
นี่ค่ะท่านผู้ชม จั่งใดมาฝันย้ำอีกนี่ มื้อเลขออกเนาะ
แม่นฝันว่าไปเฮียนอีก
ค่ะ บาดนี้จั่งใดมากวดอีกนี่คืองวดนี่เลยบาดมาเบิ่งค่ะ นี่น้ำเชียค่ะถ้าไปกวดเฮียนนี่น้ำเชียเอาตัวเก่ามาเด้อค่ะนี่นี่เห็นบ่ ตัดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมตัดเอา ตัดเอา หนึ่งสี่หนึ่งเก้าจังซี่แหม
ครับ
นี่ก็สี่เก้าก็มีแล้วอายุเก้ามาเชียร์เพิ่นได้สี่สิบเก้าปีแล้วค่ะท่านผู้ชม สี่สิบเก้าปี พูนปีหน้าพุ่นน่ะกลางๆปีเพิ่นจะค่อยสิครบห้าสิบปีค่ะ
ครับ
พ่อสอน้ำเชียบ่เอาค่ะท่านผู้ชมบวกเอาโลดเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นได้สี่สิบเก้าปี น้ำเชียก็เลยเอาศูนย์ใส่ศูนย์สี่เก้าคนเสียชีวิตเนาะ
แม่น
ค่ะอันนี้ข้าถ้าไปกวดเฮียนอยู่นี่น้ำเชียเลยเอาตัวนี้มานะมันสิมาตัวเก่าบ่เท่า หนึ่งเก้า สี่เก้า หนึ่งสี่คันเลขออกหนึ่งเก้านี่แสดงว่าน้ำเชียฝันแม่นเด้อค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ บานี้นี่กบกบกับปลาอยู่ในของ ปลา ปลานิ่นก็มาเชียเพิ่นเลยให้ เจ็ดกับแปดน่ะนะ
ครับ
ค่ะ ปลากับกบอยู่ในของนำกันเจ็ดเก้า
ครับ
จักสิตีไปยังไงค่ะท่านผู้ชมมันหลายหลาย ทั้งปลานิ่นทั้งกบอยู่ในของ บาดนี้ก็มาเสียเพิ่นก็เลยว่า
หก
ของก็เป็นศูนย์นั่นแหม
แม่น
กบก็เป็นเก้านะ มีเท่านี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมฝันมีเท่านี้ค่ะ นี่คันคันเอาน้ำเสียเหมือนเหมือนเลขออกน้ำเสียก็ว่ามักใบนี้อยู่เด้อนี่ คันตัดนี่ก็สิได้อยู่เนาะเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมมีเท่านี้ความฝันของน้ำเสียเนาะ
ครับ
ค่ะเอาคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปต่อไปค่ะท่านผู้ชมน้ำเสียสินำเสนอเลขของอาจารย์ขอนแก่นค่ะ อาจารย์ขอนแก่น ยี่สิบสามงวด หลุดเก้างวดเข้าสิบสี่งวดสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรนี้
สรุปแล้วเนาะ
สรุปแล้วค่ะ เอา อันนี้เขาตาสามเนาะ
ครับ
ค่ะเขาตาสามก็ถือว่าหลุดเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นเลขเด่น
ครับ
มันเป็นเลขอันประกบคู่ ค่ะ เลขออกหยังฮะ
ออกแปดหกสาม
แปดหกสามกับสองหนึ่งอืม นี่ค่ะ มาเบิ่งกันปีหน้าเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม มาดูกันปีหน้า เดินดีเนาะ
แม่น
พอชลบุรีก็ไม่มีหลุดเลยค่ะท่านผู้ชม อืม อาจารย์โคราช เอฟ ซี หลายท่านน้ำเสียสิสรุปให้ไปนำได้แล้วค่ะ อาจารย์โคราชน้ำเสียกับปล่อยตะตองงวด เอฟ ซี ก็ลืมเนาะ
ครับ
ค่ะ ตรงๆเลยนี่
โอ้ ตรงๆสองคู่เท่านั้น
อืม เขาหมดเลยเนี่ย ซี่คูพร้อมเท่า
ครับ
ค่ะนี่ลักลอยเพิ่นกับเขาแม่ เอฟ ซี นี่เพิ่นกับเขาลักหน่วยเขาเดินต่อเนี่ยเบิ่งดู
เฮ้ น้ำเสียกัน
อืม น้ำเสียให้เก่ามาเสียเขียนลงซื่อดิค่ะท่านผู้ชมนี่เพราะว่ามันติดกำลังวัน นี่ นี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชียร์ลงให้เด้อค่ะ
แชมป์หลักร้อย
แซมหลักร้อยพ่อทอเด้อค่ะสี่งวดติดเลขหลักร้อยเป็นคู่แซมหลักร้อยตลอดค่ะ <laughs> ค่ะ นี่ก็หลักร้อยอาจารย์แกงค่อยมือแรงเจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มือแรงเจอกันอาจารย์แกงค่อยนี่ หลักร้อยกับเขา พี่ต้อยเดี๋ยวเจอกันเด้อค่ะมาแล้วค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยจัดคิวก่อนคุณลุงเพิ่นกับเขา
แม่น
ค่ะพี่ต้อยเขาบนรางเลยเนาะ โอ
นี่ประสบความสำเร็จ
้ เอฟ
เฮ้อ
ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะ
ปิดท้ายปลายปีเลย
เออขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นบอกค่ะเพิ่นก็ได้สี่งวดแล้ว
งวดว่างหันก็เกือบเฮ็ดเนาะงวดก่อนหน้านี้แหม
อืม
บ่ได้เฮ็ดงวดนี้ได้เฮ็ดบัดนี้
โอ้เพิ่นก็ นั่นเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้ เอฟ ซี เอฟ ซี นำกันถืกเนาะ
แม่น
ถ่ากันเด้อค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยลงให้ค่ะ
ผ่านหมดเลยเลขดับ
แม่เพิ่นว่ารออีกสักสองสามวันเดี๋ยวมาโทรมาแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ
ครับ
โอ้แม่ เอฟ ซี แม่นี่แม่ นี่ค่ะท่านผู้ชม
งวดนี้ประสบความสำเร็จเลย
ค่ะ นี่อีพอกอดกันเลขบนเดินดีที่เท่าวิ่ง
พอส้น ครับ
นี่ พ่อนนทบุรีเพิ่นว่าถ้าไม่มีหนึ่งกับห้านี่บ่ถือดอกเลขล่างมาอีหลี
ครับ
ค่ะ บนกับมา
แม่น
นี่ เอาค่ะท่านผู้ชมเป็นจังไดค่ะ
ครับ
ตีไปหลายบ่ค่ะกบอยู่ในของเมียตัวใหญ่เลี้ยงอุ้ยหุยพุ่นเด้ค่ะท่านผู้ชม เมียตัวใหญ่อีหลี
เป็นไดตกใจบ่เก่ามาเสียเสียชีวิต
ตกใจทั้งศูนย์พร้อมว่าเจ้าคือบ่บอกข่อยว่าเจ้าไป
ครับ หายบ่นี่
ไห้อยู่ค่ะท่านผู้ชมไห้ในความไห้นั่นก็คือศูนย์ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นไปไสเพิ่นก็บอกแต่ว่า ชีวิตจริงข่อยก็บ่ให้ไปอยู่แล้ว
ครับต้องไปนำกันอยู่แล้ว
ไป เออไปเฮียนเอื้อยอ้ายเพิ่นค่ะท่านผู้ชม อันนี้น้ำเชียก็ข้าแต่ไปอั่น อันยินดีกับเฮียนหมู่กับลูกพี่ลูกน้องอะเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็ไปเบิ่งเฮียนเขาเฮียนเขาก็มีสระว่ายน้ำเทิงไปกวาดเฮียนซอยเขาพร้อมค่ะแนวกับพี่น้องกันพร้อมบ้านผู้นี้จังได๋ลักไปค่ะท่านผู้ชม ลักไปจังไดก็ว่า นี่ก็คือว่าลักไปเสียชีวิตเนาะ
ครับ
ไปผู้เดียวจังซี่
ไปบ่ได้สั่งอีก
อืม
แต่ว่าก็คืนมาอีกกันบ่
ขึ้นมาพาไปหากบกับปลาอีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอ๊ะฝันดีอยู่เดะเนาะ
ฝันดี
อืมพศกับบวกเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียบ่ได้ลงให้
ครับ
หนึ่งแปดแม่นบ่หรือแปดหนึ่ง
แม่น หนึ่งแปดกับแปดหนึ่งจั่งใด
เออหนึ่งแปดค่ะ
ครับ
เอาเดี๋ยว คลิปต่อไปน้ำเชียจะนำเสนอเลขอาจารย์ขอนแก่นเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเพิ่นมีสูตรร่องสูตรอ่าเก่าให้เบิ่งพร้อมค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ค่ะคืนนี้ก็เจอกันกับ อ่า อาจารย์แก้งค่อย
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์หลายๆท่านเดี๋ยวเพิ่นก็มาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะจังใดก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะโอ้ฟอฝันแม่นเจ้าแหมสองเอ้ยห้าสองหนึ่งเนาะ
ห้าสองหนึ่งครับ
<laughs> ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นความฝันตีซอยกันเด้อค่ะแม่
ครับ
เอฟ ซี กับพ่อ เอฟ ซี ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ